โอ้โหดูเจ้ากระแตแต้แวดฮะนะ น้าเล็กเดินมาใกล้ๆแถวนี้ มันร้องน่าดู สงสัยจะมีลูกนะ โอ้โหนะบินโฉบไปโฉบมา นี่ อาจจะมีลูกหรือว่ามีไข่แถวนี้ เนี่ย ก็เป็น เนี่ย ทรงสวยนะขายาวเรียวนะ คือเขาจะหากินตามแหล่งน้ำนะแหล่งน้ำตื้นนะเดี๋ยวดูวิ่งมา เดี๋ยวนะเล็กจะ ลองดูว่าจะมีลูกแถวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่ง โอ้ยดูนะ ดุฮะดุบินมาเนี่ย สงสัยจะมีลูกเดี๋ยวต้อง ดูสิว่าจะมีจริงหรือเปล่า นี่ เขาชอบหากินบน พื้นดินที่โล่งนะ โน่นฮะนี่ ไม่รู้ว่ามีลูกหรือมีไข่ เดี๋ยวต้อง เดินดูกันหน่อย เสียงชัดเจนมากนะ ว้าวเจอรังแล้วนี่มีไข่4ใบ4ฟองฮะ นี่คือ รังของเจ้ากระแตแต้แวดนะฮะนี่ไข่เขาเป็นแบบนี้ เจอแล้ว นี่ฮะพี่น้องเขาก็จะบิน แสดงว่าแถวนี้ต้องมีไข่หรือมีรังเขาแน่นอน เดี๋ยวน้าเล็ก พาไปดูว่า น้าเล็กเจอรังมันแล้วนะ นี่แหละ เสียงเขาจะเป็นแบบนี้แหละนะนู่นฮะ นี่ฮะรังที่น้าเล็กมาเจอเมื่อกี้นี่ เนี่ย มีไข่อยู่4ฟองนะ เขาจะวางไว้นี่ที่โล่งเลยกลางแจ้งเลยนะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่า ไข่นี้จะ ไข่ไว้นานเท่าไหร่แล้วนะ ก็รอลุ้นกันไปนะว่าน้าเล็กก็จะมาตามดูเรื่อยๆว่า ไข่ของเขาเนี่ย จะฟักเมื่อไหร่ นี่แหละ ไข่เจ้ากระแตแต้แว้ด หรือว่าต้อยตีหวิด มีอยู่4ฟองเนี่ยลักษณะเขาก็จะ คล้ายๆ ก้อนหินดินอะไรอย่างเงี้ย พรางตัวนะเหมือนกับหญ้า เหมือนกับหญ้าแห้งอะไรประมาณนั้น นี่แหละให้สังเกตว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเดินไปไหนมาไหนแล้วได้ เจอนก กระแตแต้แว้ดเนี่ยมันไม่บินไปไหนนะมันจะอยู่แถวนี้แล้วมันก็จะ คอยบินโฉบบินเฉียวเรานะ เหมือนจะไล่จิกเรา ให้รู้ว่ามันอาจจะมีลูกหรือมีไข่ นะน้าเล็กก็ มาเจอแล้วนะ แล้วก็จะปล่อยให้เขาอยู่ในธรรมชาติแหละก็จะไม่ รบกวนเขา นะเนี่ยนะ เขาก็จะบินอยู่ใกล้ๆน้าเล็กแหละโฉบเฉี่ยวไปมา เนี่ย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ